สวัสดีครับ ผมชื่อจรัญ ม่วงนวลนะครับ ชื่อเล่นชื่อน้อง อันนี้ก็ประทับใจกับการที่ว่ามาตัดแว่นที่นี่ เป็นครั้งที่สามแล้ว เพราะว่าใส่แล้วรู้สึกดีกับสายตา ไม่เหมือนกับการที่ว่าเราไม่ได้ใส่ แล้วค่าสายตาของเรามันยาวมาก เราก็เลยมีคนแนะนำมา เราก็มาตามคำแนะนำของเขา แล้วเราก็มาตัดแล้วมันก็ดี เราก็อยากจะขอแนะนำเพื่อนๆ ใครที่สนใจก็ลองมาติดต่อสอบถามได้ ที่สาขาตลาดพันล้านนะครับ เพราะว่าทางนี้เขามีเครื่องตรวจเช็คสายตาอย่างดีเลย เขาจะรู้ว่าค่าสายตาเราเท่าไหร่ แล้วเราจะตัดแบบไหน ชอบแบบไหนเราก็เลือกตามใจเราได้เลย ประทับใจในตรงนี้ครับ อันนี้ทางเราก็เลือกเลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์ครบจบในเลนส์เดียวเลยครับ ไม่ว่าจะใกล้ไกลมองได้ไม่ต้องตัดต่อเหมือนอย่างกับเลนส์สายตาสั้นกับสายตายาว ประทับใจในตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ